สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อันดาค่ะ
ลูกแก้วค่ะ
วันนี้ขอแสดงความยินดีกับสองสาวกับรางวัล
พูด
ยูริคู่จิ้นแห่งปี เย
เย้
้
เป็นไงคะนี่เป็นรางวัลคู่รางวัลที่เท่าไหร่ของเราแล้วเนี่ย
อุ้ย
ไม่แน่ใจเพราะว่าการที่ได้รับความรักจากแฟนๆ
ก็
แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนนะคะ เป็นรางวัลของเราในทุกๆวันค่ะ
อ่า
เป็นไงคะกับรางวัลนี้เป็นไง
ก็ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่เราได้รางวัลนี้ก็ขอบคุณทาง Thailand Digital Award 2024 มาก ๆ นะคะ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับอันดาแล้วก็ลูกแก้วค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยไม่ว่าจะแบบรับรางวัลไหน
รับรางวัลไหน
ก็ดีใจมากๆ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ
เรียกได้ว่าแบบแฟนๆของเราก็แบบ support เราแบบตลอดเวลา
โอ้ยใช่ แฟนๆน่ารักตลอด
น่ารักมาก
ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
แฟนมาเป็นไง
เจอค่ะ เมื่อกี้เจอมา
ก็ จากตอนแรกที่แบบเหมือนจะหิวข้าวนิดนึงแต่ว่าตอนนี้อิ่มเลย
อิ่มแล้วอิ่มอก อิ่มใจอิ่มรัก
ใช่
นะเราสองคนกับพี่ปัจจุบันตอนนี้เพียงชลา
ค่ะ
ค่ะ อุ้ย
จะรักกันตอนไหน
จะรักกันตอนไหนก็ต้องติดตาม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราความรักของเรามันไม่ได้มาได้ง่าย
แต่ว่า จริงค่ะความรักเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ
ๆ อยากรักก็ต้องเสี่ยง
ไม่อยากให้เธอเป็นเพียง
ก็ต้องรอดูเพียงชลาลัย EP คืนนี้เลย
ใช่ค่ะ ก็ฝากซีรีส์เรื่องเพียงชลาลัยด้วยนะคะ จริงๆเป็นซีรีส์ที่2ที่เราได้เล่นคู่กันจาก
ใช่ค่ะ
พี่วาคารักหนูได้ไหมค่ะ แล้วก็เหมือนสลับบทบาทแล้วก็เปลี่ยนบทบาทไปเลย
นั่นแหละอยากรู้เลยแบบ
ใช่ค่ะ
character เรื่องนี้แบบเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ใช่หนูรู้สึกขุมขึ้นมาก หนูรู้สึกได้
ทำการบ้านกับเรื่องนี้มากน้อยหนักมากน้อยยังไงบ้างคะ
ค่ะก็พยายามดูว่าคนที่เขาดูสุขุม คนที่เขาดูพูดน้อยเป็นยังไง ซึ่งเพราะว่าตอนแรกหนูดูพูดเยอะมาก แล้วก็การใช้โทนเสียงของคนที่อายุที่มันต่างจากหนูมากค่ะ ก็ไปดูตรงนั้นมา
ใช่ส่วนของลูกแก้วก็พิมพ์เขาจะเป็นคนร่าเริงและสดใสเป็นคนที่มี over acting อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจากเรื่องแรกก็คือสลับกันเลยก็เลยต้องแบบเออเหมือนต้องไวนิดนึง เห็นอะไรก็แบบต้องพูดต้องอะไร เพราะว่าพิมพ์ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อยู่กับแก๊งแสบค่ะ ก็จะชอบแบบอยากรู้อยากเห็นจะต้องแบบเอออะไรนะว้าวอย่างงี้ ก็เปลี่ยนค่อนข้างเยอะค่ะ ตัวจริงก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ พิมพ์ก็คือสุดๆเมื่อเจอพี่ปริมแล้วก็
ตึง
อย่างนี้เลย
เมื่อกี้นี้สัมภาษณ์คู่ต่างไปมอสแบงค์
ค่ะ
มีตัวแซ่บ
มาก
แซ่บมาก
มาก คือสวยมาก แล้วคือแบบ โอ๊ย หนูบอกไม่ได้ต้องไปดู
บอกใครไม่ได้นะความสวยอ่ะ
ใช่
คือมันแบบ
คือต้อง ซีนภาพทุกอย่างคือเราอะแอบไปเห็นมาแล้วค่ะ
ใช่ คือมันดีมาก หนูบอกเลย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง episode ที่เราชอบกันมาก
ใช่ค่ะ คือหนูดูแล้วหนูนั่งอย่าง
แล้วถ้าเป็นคู่เราล่ะ
ๆอุ้ยคู่เราก็
ก็
จะมาที่ EP ไหน
อุ๊ย
อืมก็ไม่นานเกินรอ
ก็ไม่นานเกินรอค่ะเร็วๆนี้
ใช่แต่ว่าเวลาพวกเราออกมาทีนึงแฟนๆก็บอกว่าพี่ปริมสวยมากน้องพริมสวยมากอย่างนี้ตลอด
ก็คือฉีดยากันฉ่ำ
ฉีดยากันฉ่ำภาพแต่ว่าภาพสวยจริงแล้วก็เนื้อเรื่องสนุกมากๆหัวเราะทุก
จริงค่ะ มาค่ะ
EP เลย
สนุกมากค่ะ
แต่ว่าที่มาแบบแน่ๆปังๆก็คืองานคอนเสิร์ตคู่ของเรา
อุ๊ยใช่เลย 27 กรกฎาคมนี้นะคะคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกของอันดากับลูกแก้วก็เตรียมโชว์พิเศษความสนุกมาเจอแฟนๆค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
เตรียมตอนนี้แบบขั้นตอนไปถึงขั้นตอนไหนแล้วเรื่องเพลงครบหมดยัง
ก็ครบแล้วค่ะครบแล้วห้ามเลิกหรือเปล่าคะ
ก็คิดแล้วว่าต้องเล่น ค่ะ เตรียมเพลงไว้แล้วมีการแบบว่าซุ่มซ้อมแล้วพวกเราก็เต็มที่กันมากๆเลยก็อยากจะให้แฟนๆทุกคนติดตามแล้วก็มาสนุกกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แฟนจะได้เห็นอะไรในเวทีนี้ของเราบ้าง
ความใหม่ สดแกะกล่อง
แกะกล่อง
ใช่ที่แรก
เออ
ฟินด้วยไหมฟินด้วยไหม
เอ้าหนูมันก็แบบแน่นอนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
แน่นอนอยู่แล้วแค่แบบเราเจอหน้ากันแค่เป็นแฟนเจอเราเราเจอแฟนก็ฟินเวอร์แล้ว
เอ๊ะแล้วเวลาเราเจอกันอ่ะ
ก็ฟินเวอร์
เออ
นอกจากความปังในไทยแล้วเรามีงานที่ต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะก็
เคยไปมาแล้วนี่เดี๋ยวมีไปอีก
ใช่ค่ะก็เดี๋ยว19นี้ก็จะบินแล้วค่ะ
เรากำลังจะไปเซี่ยงไฮ้กันแล้วก็มีอีกหลาย ๆ ที่เลยก็อยากให้แฟนๆแบบว่าคอยติดตามแล้วก็มาเจอกันนะคะเพราะว่าพวกเราก็อยากจะไปเจอแฟนๆรอบโลกเลยอยากไปใกล้ชิด่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช อยากไปเจอแบบตัวแบบอย่างเงี้ย
เวลาเราแบบไปเจอแฟนๆต่างประเทศอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไง
อุ้ยสนุกมากแฟนๆน่ารักมาก
สนุกมาก
energy แบบ ปุ้ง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 อย่างเงี้ยเลย
ใช่แล้วเราก็ได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วยค่ะอาหารการกินคือ enjoy ที่สุด
แซ่บ
เออ
อ่า
ถูกใจเราตรงนี้แหละ
มาก
ทุกอย่างเลยค่ะ
เวลาเจอแฟนๆแบบ inter fan ไปต่างประเทศเนี้ยเขาแบบมี react ตอบกับแฟนไทยยังไงบ้างไหมคะ
อุ้ย
อืม
คือหนูว่าแบบแต่ละที่เขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาคือแต่ว่าความ joy ความแบบส่ง energy บวกให้พวกเรานี่คือแบบเต็มที่ทุกที่เลยค่ะ
ใช่ค่ะไม่ว่าไปที่ไหนก็รู้สึกติดใจ
เสียงกรี๊ดเสียงแบบ
อ่า
รักนะเก่งมากอย่างเงี้ยคือเยอะมากคือน่ารัก
ใช
มีใคร่
มาก
ค่ะ
ต่างประเทศพยายามพูดภาษาไทยกับเราไหม
อุ้ยมีค่ะ
มีเยอะเลยค่ะ
มีทั้งพูดทั้งเขียนอะไรอย่างเงี้ย
บางคนก็คือพูดชัดกว่าเราแล้ว
จริง
แต่แฟนเก่งมาก
มาก มีเดี๋ยวนี้คือพัฒนามีเล่นมุก
อ่า
ภาษาไทย
เช่นมุกอะไร
คือแบบที่นี่ที่ไหนที่รักหรือเปล่าคือหนูคือแบบ
ใช่หรือเปล่าอย่างเงี้ย สุดยอดเลยคือแฟนๆจีบเก่งมาก
คือยูเป็นคนไทยปะ
อืม
เหรอเรียกได้ว่าแฟนๆแบบรักเรามากถึงขนาดแบบเรียนภาษาไทย
ใช่ค่ะใช่น่ารักม่าก
ใช ค่ะ
อยากพูดถึงแฟน
โอ้ยก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่ารักเสมอแล้วก็จะรักตลอดไปค่ะ
นี่ของลูกแก้วก็วันนี้นะคะลูกแก้วกับพี่อันดาก็มาเป็นตัวแทนให้แฟนๆรับรางวัลของแฟนๆมาให้แฟนๆแล้วนะก็ขอบคุณทุกการ support นะคะพวกเราก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็จะพัฒนาต่อไปขึ้นเรื่อยๆขอบคุณที่รักกันค่ะ Thank you so much.
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ Love you ค่ะ